ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าน้ำสำคัญยังไง สวัสดีครับ ผมนายพงศ์อมรเลขที่สิบห้านะครับ ทุกคนเคยมาลองนั่งคิดกันดูไหมครับว่าทรัพยากรธรรมชาติที่เราเนี่ยเรียกกันว่าน้ำเนี่ย มันมีความสำคัญต่อชีวิตเราจริงๆแล้วเนี่ยมันมากแค่ไหน และมีความสำคัญต่อชุมชนที่เราอยู่เนี่ยมากแค่ไหน ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับน้ำกันก่อนดีกว่าครับ น้ำหรือทางเคมีที่เราเรียกกันว่า เอช ทู โอ นะครับ คือของเหลวที่ใสไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และก็ไม่มีรสชาตินะครับ ในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยครับใช้น้ำกันค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดื่มกิน ใช้อาบน้ำ หรือชำระล้างสิ่งต่างๆนะครับ
แล้วก็ไปอีก กระตื้อเข้าบ่อยๆสักวันหนึ่งอาจารย์
หรือกระทั่ง เอ่อ อ้าว อ้าว เอ่อ งั้นเราลองมาดูภาพที่กว้างมากกว่านั้นกันดีกว่าครับ เช่น เอ่อ ชุมชนที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ การใช้น้ำในชุมชนก็ไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวทำนา ทำอาหาร หรือมันก็เป็นที่อยู่อาศัยอย่างหนึ่งของสัตว์น้ำจำพวกปลานะครับ ซึ่งก็เป็นแหล่งการหาอาหารของชาวบ้านด้วยเช่นกันนะครับ รวมถึงพืชพันธุ์อะไรที่ขึ้นในน้ำเนี่ยฮะ ชาวบ้านก็ ก็มีส่วนได้ส่วนเสียกับตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ เรื่องทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับ ก็เป็นข้อบ่งชี้นะครับว่าในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ ทุกๆคนเลยนะ น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ ต่อการดำรงชีวิต และเราก็ใช้น้ำกันอย่างสิ้นเปลืองค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะทำนู่นทำนี่ อยากให้ทุกคนนั้นลองคิดดูนะครับ ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราไม่มีน้ำอยู่บนโลกเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไง ย้ำว่าอาจจะต้องเป็นน้ำที่ใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่น้ำจะหมดไปจากโลก แต่น้ำที่เราสามารถใช้ได้นะครับ มันบางทีอาจจะหมดไปก็ได้ ถ้าเรายังใช้กันแบบฟุ่มเฟือยอย่างนี้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีข้อคิดแค่นี้นะครับ สรุปเรื่องราวทั้งหมดนะครับ สำหรับวันนี้คงจะมีแค่นี้เลยครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ